สวัสดีครับผมนายนันทวุฒิตังคำสนเนี่ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธีรนันท์นุชบิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาภา สุขสิงห์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชาสุจิง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิใจเลิศ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำวิธีการทำดินปลูกกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
ลืม
ส่วนผสมมีดิน2 คู่ครึ่งนะคะ แกบดำ1 คู่ครึ่ง ปุ๋ยหมัก คู่ครึ่ง ปุ๋ยคอก1 คู่ครึ่ง แล้วก็น้ำหมัก EM นะคะ
นำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกัน แล้วนำส่วนผสมรวมกันแล้วใช้น้ำ เมื่อผสมเข้ากันแล้ว ใช้น้ำผสม EM ฮดให้ชุ่ม เข้ากันดีแล้วนำใส่กระสอบ เมื่อผสมเข้ากันเสร็จแล้วนำใส่กระสอบแล้วมัดในที่ร่มเป็นเวลา7 วัน วันนี้เสร็จวิธีการทำปุ๋ยดินแล้วนะคะ
ปลูกว่าเกิดแท้
ขอขอบคุณ
ปลูกว่าเกิดแท้